บทคดีมีข่าวแหลกกับแม็กแจกกระทงคนเมาท่านผู้ชมครับจับหมาใส่กระสอบแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยทุบทุบจนหมาเนี่ยตายแล้วไปชำแหละเอาหมาไปทำเป็นกับแกล้มแบบนี้จะโดนกี่กระทง ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้สะเทือนใจคนที่เขารักหมารักสุนัขหน่อยนะคุณผู้ชมฮะเพราะพฤติกรรมของนายพิมานชัยเดชอยู่ที่ท่าบ่อหนองคายเนี่ยคุณผู้ชมตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเขาจับหมาใส่กระสอบที่เห็นกำลังทุบยังไม่ใช่ว่าทุบน้ำแข็งหรือว่าทุบดินนะคุณผู้ชมข้างในเป็นหมาแล้วโอ้โหถ้าได้ยินเสียงเนี่ยมันร้องเอ๋งเอ๋งโหยหวนขอชีวิตคุณผู้ชมด้วยความทุกข์ทรมาน ทุบจนหมาตายถ้าเป็นเคสอื่นหลายๆเคสก็เอาไปทิ้งแต่กรณีนี้พิมานกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่านายคุณคุณผู้ชม เอาไปชำแหละมาทำเป็นอาหารทำเป็นกับแกล้มกินกับเหล้าอย่างสบายใจเฉิบแถมยังมีเอาที่เหลือเนี่ยไปแบ่งขายด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาไปขายใครหรือใครเป็นคนซื้อนะครับแต่มันสะเทือนใจสังคมหรือคนที่เขารักหมาเหลือเกินนะ ซึ่งล่าสุดเวรกรรมก็ติดจรวดเพราะว่าทั้งนายพิมานและก็นายคุณก็ถูกตำรวจจับได้ทั้งสองคนเลย เรื่องนี้คนที่เขามองกลางๆเขาก็บอกอ้าวแล้วทำไมล่ะในเมื่อหมาก็เป็นหนึ่งชีวิตเท่ากับวัวกับควายกับเป็ดกับไก่ที่ไปฆ่ามันแล้วมาทำเป็นอาหารอันนี้เขาเอาไปกินนะครับ ไอ้นั้นก็ใช่มันก็ผิดศีลข้อปานาเหมือนกันหนึ่งชีวิตเหมือนกันแต่มันต่างกันในมุมของกฎหมายเพราะว่าหมาเนี่ยกฎหมายไม่ได้บัญญัติให้เป็นสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้เพื่อการกินการบริโภคเหมือนกับวัวควายหมูเห็ดเป็ดไก่อันนี้เขาเลี้ยงไว้เป็นอาหารมันถึงฆ่าได้แต่หมาเนี่ยการไปทำแบบนี้ไปฆ่าไปทุบเองแบบนี้ มันทารุณกรรมคุณผู้ชมถือว่าเป็นความผิดตามมาตรา 20 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทยกเว้นเสียแต่การฆ่าที่ป้องกันโรคระบาดเห็นว่าไก่หรือว่าสัตว์กำลังเป็นที่แพร่เชื้อพิษสุนัขบ้าอะไรต่างๆนานาแบบนี้อันนี้ทำได้ฆ่าได้ตามข้อยกเว้นหรือว่าหมอลงความเห็นหรือว่าฆ่าเพื่อเป็นการป้องกันการไปทำร้ายชีวิตคนอื่นอันนี้ก็ทำได้แต่ถ้าทำเหมือนพี่มานเหมือนในคุณแบบนี้เรียบร้อยครับนู่นแหละเข้าสู่ตารางเลย ของกินที่หาง่ายๆเยอะแยะอย่าหาทำให้มันลำบากเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้พอทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ลำบากแค่ตัวของพี่มานและนายคุณเองมันยังลำบากไปถึงภาษีของประชาชนที่ต้องเอาไปเลี้ยงดูพวกท่านเวลาท่านอยู่ในคุกอีกตั้งหลายเดือนหลายปีวันนี้เอาไปตั้งสิ้นหนึ่งกระทง แล้วว่าข้องกินกันหลักกะลุยใจแต่ว่ากินมาฮะ